เดี๋ยววันนี้จะมีแม่บ้านมาใหม่นะคะคุณ ที่คุณเคยขอไว้น่ะ
จ้ะ ดีเลยจ้ะ
เอานั่นไงมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะคุณน้ำฟ้าคุณก้องหนูชื่อกิ่งนะคะต่อไปนี้หนูจะมารับใช้คุณทั้งสองค่ะถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลยนะคะ
จ้ะ เป็นไงบ้างคะคุณผ่านไหมคะ
คนที่คุณเลือกมาดีแล้วเนี่ย ก็ผ่านหมดเลยจ้ะ
หืมปากหวานอีกแล้วนะ
ไม่ได้หวานแค่ปากนะจ๊ะ
พอเลยพอเลยอายน้องมันบ้าง
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวกิ่งตามฉันมานะฉันจะพาไปดูห้อง
ค่ะคุณน้ำฟ้า ว้าย
พี่เองจ้ะ
คุณก้องจะทำอะไรคะ
แล้วทำอะไรอยู่จ๊ะเนี่ย
กำลังเพิ่งล้างแก้วเสร็จอะค่ะ คุณก้อง
หืม
เดี๋ยวคุณน้ำฟ้ามาเห็นค่ะ
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นอะไรอ่ะ
ก็ เห็นว่าคุณก้องกำลังทำแบบนี้ไงล่ะคะ
ไม่เห็นหรอกวันนี้น้ำฟ้าเขามีประชุม กว่าจะกลับก็คงค่ำๆนะ เรามีเวลาทำอะไรตั้งเยอะเลยนะ
ทำอะไรเหรอคะ
ทำอะไรกันน่ะ
ครับที่รักว่าไง
คุณหิวข้าวเหรอคะ
อ๋อใช่ใช่จ้ะคือ
อืม
ก็ว่าจะมาหาอะไรกินในครัวหน่อยอะ ว่าแต่ ทำไมวันนี้คุณกลับมาไวอ่ะไหนว่ามีประชุมไม่ใช่เหรอคะ
พอดีว่ามันมีเรื่องด่วนนะคะก็เลยต้องเลื่อนประชุมไปก่อน
แล้วนี่คุณทานอะไรมายัง
ยังเลยค่ะหิวมากเลยเนี่ยว่าจะ มาดูอะไรกินได้แหละค่ะ มีอะไรกินไหม
อ๋องั้นไปดีกว่าเดี๋ยวพี่พาออกไปหาอะไรกินข้างนอก
ไปทานข้างนอกเลยเหรอ
อืม
ไว้ที่ไหน นี่มันไม่ใช่ที่หนีบผมของเรานี่ ของใคร คุณคะ อย่าลืมทานข้าวทานยาให้ตรงตามเวลานะ
จ้ะ นอนพักวันเดียวก็หายแล้ว ทีหลังไม่ต้องเป็นห่วงนะ
งั้นฟ้าไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ
กิ่ง กิ่ง ค่ะ อย่าลืมให้คุณเขาทานข้าวทานยาให้ตรงตามเวลาที่หมอสั่งนะ และถ้าคุณเขาตัวร้อนอ่ะ ก็เช็ดตัวให้คุณเขาด้วย งั้นฟ้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
จ้ะ
ว้ายคุณก้อง คุณก้องไม่สบายอยู่นะคะ
อ้าว ไม่สบายก็ต้องทำตัวให้สบายสิ อย่าขัดขืนไปเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอต้องการเหมือนกันนะ
ไม่ได้นะคะคุณก้องเดี๋ยวคุณน้ำฟ้ามาเห็นน่ะ
อืมไม่เห็นหรอก
หยุดนะ นี่มันอะไรกันอ่ะ คุณก้องนางกิ่ง
นี่กิ่งเธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันเป็นเจ้านายเธอนะ
เปล่านะคะ
ฟ้า คือ พี่ไม่ได้ทำอะไรกิ่งเลยนะ กิ่งเข้ามาหาพี่เองอ่ะพี่พยายามผลักออกแล้วแต่พี่ป่วยอ่ะพี่สู้แรงไม่ไหว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณฟ้า จริงๆแล้วอ่ะคุณก้องเขาเข้ามากอดกิ่งแล้วเขาก็จะ
หยุดใส่ร้ายผัวฉันนะนางกิ่ง ฉันรู้มาหลายวันแล้วนะ ว่าแกพยายามอ่อยผัวฉัน กล้าดียังไงอะถึงมาอ่อยผัวเจ้านายตัวเอง คนที่เขาเลี้ยงดูแกอะ แกทำได้ยังไง
ฟ้าใจเย็น
เย็นไม่ไหวหรอกค่ะ คนใช้ไฟสูงอย่างมันต้องโดนตบถึงจะสำนึก
ฟ้าอยา
โอ๊ยน้ำฟ้าแกนี่มันเล่นสมบทบาทจริงๆเลยนะน่าจะไปเป็นนักแสดงนะเนี่ย
แหม แหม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 แกก็ไม่ต่างกันหรอกจ้ะ เล่นซะฉันอยากจะตบแกจริงๆแล้วเนี่ย
นี่มันอะไรกันอะ หรือว่า คุณวางแผนทั้งหมดให้เป็นแบบนี้เหรอ
นะแก ช่วยฉันหน่อยนะ ครั้งนี้ครั้งเดียวอะ ถ้าฉันได้หลักฐานแล้วอะฉันจะได้หลุดจากไอ้ผู้ชายเฮงซวยนี่สักทีไง นะ
เออเออก็ได้แต่ว่าอย่าเก็บหลักฐานนานก็แล้วกันฉันไม่อยากเปลืองตัวนานอ่ะ
โอเคเลยจ้ะได้เลย
หิวแล้วเลี้ยงข้าวฉันด้วย
ได้อยากกินอะไรคะเพื่อนรักมาเลย
ร้านเดิมนะที่ฉันชอบกินจำได้ไหม
ได้ กินเลยเต็มที่วันนี้ฉันเลี้ยงเองน่ารักที่สุด ทีเนี้ย พ่อแม่ฉันน่ะ จะได้รู้สักทีว่าผู้ชายคนเนี้ย ไม่เหมาะสมกับฉันเลย
ฟ้า นี่คุณทำแบบนี้ได้ไง
ทำไมจะไม่ได้ ก็ฉันไม่เคยรักคุณ และคุณก็ไม่เคยรักฉันจริง ความรักปลอมๆจากผู้ชายที่มักมากแบบคุณน่ะ มันไม่สมควรที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของฉันหรอก
เราได้หลักฐานครบกันแล้ว ไปกันเถอะฟ้า
ไปกันดีกว่า ลาขาดนะจ๊ะ
ฟ้า